อย่างแรกอยากจะแนะนำคำว่าบัญชีธุรกรรมหรือ Ledger นะครับ อิเล็กทรอนิกส์นะครับ บัญชีนี้จะเก็บไว้ในเครือข่ายเครื่องคอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์ที่เรียกว่า node แต่ละ node จะมีสำเนาบัญชีธุรกรรมของตัวเอง บัญชีนี้จึงกล่าวได้ว่ากระจายศูนย์หรือวงเล็บ distributed เพราะมันถูก copy ไปอยู่ทุก node ในเครือข่ายในเวลาเดียวกัน อัปเดตพร้อมๆกันนะครับฉะนั้นธุรกรรมต่างๆเหล่านี้จึงแตกต่างจากธุรกรรมปกตินะครับ ตรงที่ธุรกรรมทุกรายการตั้งแต่ธุรกรรมนี้ถือกำเนิดมาเลยนะครับ ไม่ว่าจะมีกี่สิบกี่ร้อยกี่พันล้านธุรกรรมนะครับ ด้วยเหตุนี้จึงเป็นที่มาของคำว่า chain หรือห่วงโซ่ในเรื่องของ Blockchain ครับ ก็อีกนิยามหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะจบการสนทนานะครับ Blockchain เป็นรูปแบบการเก็บข้อมูลวงเล็บ Data Structure แบบหนึ่ง ที่ทำให้ข้อมูล Digital Transaction ของแต่ละคนสามารถแชร์ไปยังทุกๆคนได้ โดยเสมือนเป็นห่วงโซ่วงเล็บ chain ทำให้บล็อกของข้อมูลลิงก์ต่อกันอย่างไปยังทุกคน โดยที่ทราบว่าใครเป็นเจ้าของ และมีสิทธิ์ในข้อมูลนั้นจริง เมื่อบล็อกของข้อมูลถูกบันทึกใน Blockchain มันจะยาวมากๆทำให้เข้าไปเปลี่ยนแปลงเวลาที่มีใครต้องการเพิ่มข้อมูลทุกคนจะในข้อมูลในเครือข่ายมักจะมีสำเนาของบล็อกนั้นๆนะฮะ Blockchain สามารถรันอัลกอริทึมเพื่อตรวจสอบ transaction โดย transaction ใหม่จะมีจะได้รับอนุญาตก็ต่อเมื่อในเครือข่ายส่วนใหญ่เห็นชอบว่ามันถูกต้องนะครับคำสุดท้ายทิ้งท้ายไว้ในวิชานี้จะมีสองคำครับ Blockchain และ Bitcoin Bitcoin นั้นเป็นแอปพลิเคชันแรกนะครับผมใช้คำว่าแอปพลิเคชันแรกของ Blockchain นะครับซึ่งนั่นหมายถึงว่า Blockchain ยังยัง apply ได้อีกเยอะนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวบทต่อไปจะพูดถึงว่ามัน apply อะไรบ้างนะแต่ Bitcoin เนี่ยขอนำเสนอไว้ตรงนี้เพื่อให้สมบูรณ์ว่าวิชานี้มีสองคำนะครับบอก Bitcoin นะครับโทษทีครับ Bitcoin ถูกสร้างขึ้นในปี สองพันเก้า นะโดยผู้ที่ไม่ประสงค์ออกนาม หรือกลุ่มคนที่ไม่ประสงค์ออกนาม ซึ่งปัจจุบันมีคนรู้แล้วนะครับว่าเป็นใคร โดยใช้นามแฝงว่าชาโตชิ นากาโมโตะนะครับ เขาหรือกลุ่มคนเหล่านั้นได้สร้างระบบเงินอิเล็กทรอนิกส์ครับที่มีความ กระจายศูนย์อย่างสมบูรณ์นะครับ ซึ่งเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์โลกนะครับ โดยไม่มีเซิร์ฟเวอร์กลาง หรือพูดง่ายๆ ไม่มีใครสามารถควบคุมอำนาจเบ็ดเสร็จนะครับ ธุรกรรมต่างๆจะไม่ถูกเก็บไว้ในที่ใดที่หนึ่ง ในองค์กรใดองค์กรหนึ่ง ทุกคนในระบบจะเป็นเจ้าของข้อมูลร่วมกันนะครับ นากาโมโตะได้มอบ source code ทั้งหมดที่เขียนขึ้นให้แก่ชุมชนของ Bitcoin ทั้งหมด จากนั้นเขาหายตัวลึกลับครับ นากาโมโตะยังสร้าง Bitcoin ขึ้นมาเพื่อสิ่งที่ใช้ตอบโต้กับวิกฤตการเงินในปี สองพันแปด นะฮะ เดี๋ยวมีวันหลังวันหลังเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นในปี สองพันแปด หลังจากเหตุการณ์ที่โดนที่ยึดการยึด Wall Street ที่ธนาคารได้เงินของผู้กู้อย่าง อย่างในทางที่ผิดนะครับ และปรับค่าธรรมเนียมอย่างไร้เหตุผลนะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวมีเวลาเล่าให้ฟังนะครับ เอ่อ ก็ในภายหลังเนี่ย คนที่คิด Bitcoin เนี่ย ก็เปิดเผยตัวครับ หลังจากกี่ปีแล้วล่ะครับ เอ่อ เขาคิดปี สองพันเก้า ใช่ไหมฮะ เขาเพิ่งจะมาเปิดเผยตัวตนเร็วๆเนี่ยครับ ในปี สองพันสิบเก้า นะครับ ชื่อ Craig Steve Rice นะครับ ก็เขาออกมายอมรับ เพราะเขาไม่อยากให้คนที่อื่นเดือดร้อนนะครับ เพราะว่าก็มีคนพยายามสืบพยายามเจาะนะครับว่าเขาคือใคร ก็ในที่สุดก็คือเขาเป็นคนออสเตรเลียครับ เป็นนักคณิตศาสตร์ เป็นนักไอที เป็นคนที่เป็น เอ่อ อยู่เบื้องหลัง เอ่อ อัลกอริทึมมากมายนะครับ เขาเป็นคนบุกเบิกเงินตราดิจิตอลหรือ บิตคอยน์ นะครับ และจดสิทธิบัตรหรือสิ่งประดิษฐ์นะครับ ภายใต้นามแฝงชาโตชินากาโมโตะนะครับ นะครับ แต่ตัวของผู้ประดิษฐ์รายนี้นะครับ ยังเกิดข้อสงสัยตามมาอีกมากมายนะครับ ซึ่งก็ตอนนี้ก็ยังเป็นอะไรที่ซึ่ง เอ่อ ยังถกเถียงกันอยู่นะครับ ว่าจริงแล้ว บิตคอยน์ นั้นอนาคตจะเป็นยังไง แต่ที่แน่ๆมีคนใช้เยอะครับ มีคนเทรด มีคนแลกนะครับ แล้วก็เป็นเงินจริงๆเสียด้วย เดี๋ยวปัจจุบันมีการค้าขายจริง แล้วก็แพงมากด้วยครับ ก็พูดได้ง่ายว่า เอ่อ บิต หนึ่ง บิตคอยน์ เนี่ยทองหลายๆบาทเลยครับนะครับ ก็แพงครับ ก็ขอจบบทที่หนึ่งในตอนที่หนึ่งไว้ตอนเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันข้างหน้าครับ ขอบคุณครับ